จบตอนนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีคุณสมก๊อตใจป๊อตด้วยนะครับผมนะคุณเล่น เดเลน่าใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ
พาพี่กลับแรงเดิม <laughs> ถุยไอ้ป้าโอ้ ก่อนจะพาพี่กลับแรงเดิมกดติดตามพี่ก่อนไอ้หนู โอ้ ส่วนใหญ่ลูกเพจผมจะเป็นคนอารมณ์ดีฮะนะ
stream มันจะรู้ใช่ไหมพี่ คนที่ stream ก็จะรู้ว่าใครไม่ได้กดติดตาม
อารมณ์ดีเหมือนพี่ไก่โชว์
อืมอืม
The best intelligence agent is on it. Wait for me, secrets.
อุ้ย carry อันดับหนึ่ง ใช่ไหม
แค่เรียบหนึ่ง ไม่ใช่พี่นะ
อ๋อเหรอ พี่ชมพี่นะ
โอ้โหไม่ทัน ดูก่อน
ดึงมาดิ
โอ้โหกำลังสู้กับลาวิวฮะ
อืมอืมสวยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อีกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อ เพื่อนได้คงได้คิวก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยนะ
ตอนนี้ผมเดินอีกเลนนะ ผมมาเดินบนบ้าง
โอ้โหสลับกัน flicker ครับผมนะโอ้โห เมื่อกี้ flicker ไปฮะ
What else?
flicker สวนกันในพุ่มไม้ฮะ
รอรอรอ รอ ทูเลนทูเลนพี่ทูเลน ทูเลนทูเลน ทูเลนทูเลนมาทำไม
ไม่ รับตัวนี้เลยไหม รับด้วย
พี่เลนผมรับ skill แทนพี่เลย
สุดยอดสุดยอดทำได้ดีฮะทุกคน
รอเลย เอ้ยมาดิมาดิ
จะเป็นลมเมื่อกี้สกอร์อยู่ที่ 2-0 ฮะผมเกือบเป็น
มา
คน number one ที่ว่า ตุยไปก่อนนะเมื่อกี้นะเกือบตุย
เอ้ยลาวิวเอ้ยอันติเลย
มาหลอก เขาปาดแรงนะมาหลอกเนาะมันเป็นแบบว่า damage อันนี้ใช่ไหม เทนครับอ๋อเล่นเก่งมากครับผม
ไม่ผมคาดรู้ว่าแต่ ไอลาวิวมันยิงอันติไง
คุณสมก๊อตเล่นเทนนะ
ยืนนิ่งเลย
ใช้ได้ใช้ได้ฮะ
เทนเหรอ
เล่นเทน เขามี TikTok ด้วยนะติดคน TikTok TikTok นี่ติดตามไปเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวพี่ไก่โชว์ไปติดตามให้ไปช่วยเพื่อนๆคุณ
ไป เฮ้ยสวย เหมือนลิเลียตัวนั้นเลยอะ มันเป็นลิเลียตัวเมื่อกี้ป่ะเนี่ยตัวที่เราแพ้ไปอะ
ต้องเอาแล้วแหละโอเคสวยฮะ ช็อตนี้ไม่เอาไม่ได้
มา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 
สวยมากครับผม
ไว้มาดีมาดิ
วอเตอร์ไฟเคลียร์หมดเลยฮะ
มาดิอืม
Il Coltron Shunmi!
ขอนะบัฟอ่ะ อุ้ยไม่ให้ด้วย ไม่ให้ง่ายๆก็ขอนะ ขอโทษ
TikTok เนี่ยถ้าพิมพ์ว่าแหกตำราเฉยๆได้เจอไหมแหกตำรา ROV เจอไหม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
หมายถึงว่าของเนี่ยพี่ถามเขาดูไงว่าเจอป่ะถ้าเจอจะได้ไปติดตามให้
อืม
อุ้ย ไอชิบหาย
อืมอืม
ไม่ทันแล้วโดนดึง
อืม มาพี่
ไม่รู้ว่าเขาซุ่มอยู่ตรงนี้โอ้เซ็งเลย
หายไป
จังหวะแย่งกันฮะจังหวะแย่งนกจังหวะนกทีไรบรรลัยทุกทีเลย
แทงนะพี่ถ้าแทงผมจะได้เข้า
จัดดีมากจัดการไว้
มาให้เลย มาให้เลย
น่าจะโดนคิวนะโอ้โหปู่ตายฮะ
มาให้เลย พี่เชื่อไหมเตลี่ตาย
ว่า ตายไหมคิดว่าตายไหม
เตลี่ตาย
โอเค
ผมคิดว่าตาย
เชื่อเอา
อีนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาแล้วจ้า
กำลังถูกส่ง
ดี
ไม่ก่อน skill มา skill วะ
ดี โอ้โหไม่ตาย ไม่ถึงหนีดิรออะไร ตีป้อมตีป้อมด่วนๆเออแต่ ไม่โดน
อยากจะเข้าให้ถึงนะ ว้ายจะเข้าไปดีไหมเนี่ย
ลงมาลงมา
เทนไม่อยู่
มาดิมาดิมาดิครับน้อง
บัตเตอร์ฟลาย พี่จะช่วยยังไงเนี่ยโอ้
โอ้โห
ไม่ได้จริงน้อง
โอ้โหตาย
You're in a bad mood? That's a secret.
โอ้
มาหรอก
คัดลอกชื่อ พี่คัดลอกชื่อหน้าเกมผมก็ได้ครับ
เขาลอกชื่ออย่างเงี้ยเขาลอกชื่อแล้วก็อันนี้ได้เลยใช่ไหมได้
ไถโอ้โหเขาไถสวยมากเลยนะ ไถแบบโดนทุกดอก เฮ้ย
ชัดดาวครับขอบคุณครับ
เม็ดส้ม
เป็นการโยก skill ulti ให้มัน
เนี่ยแหละเม็ดส้มตัวจริง
มาข้างล่างนะเมื่อกี้ ทำให้สามารถ shutdown ได้ฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลาวิวตีป้อมฟรีไป โทษไม่เป็นไรครับ
คุณมาละผมทำไม ขอรับผมขอรับสแต็กผมอันนี้มันสแต็กเดียว เป็นไรหรอก
2 วิฮะ
เอามังกรไหม
ดุเดือดมาก
มังกรไหมพี่ อุ้ย มังกรเหมือนแบบ
ตึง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 
พา
อือฮึ
พาสแต็ก ไปไปไปดาร์กไปดาร์กด่วน
ขอกำลังสนับสนุน
ๆแกเอาดาร์กอยู่แกเอาดาร์กอยู่ โอ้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 เนี่ย โอ้
ชิบหายแล้ว
โหแต่สกิล
ชิบหายแล้วไงโอ้โห
เอ อ ขอดาร์ก
ตูเลนแอบมาฮะ ซึ่ง
ตู่เล่น
โดนไปฮะเมื่อกี้
ตู่เล่น
double kill ให้โอเทน
นี่
อย่างน้อยก็มีความหล่ออยู่ยังมีความ shutdown อยู่ตัวเอง
ขอละเทนพอได้อยู่แค่นี้
เต็ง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 
ต้องเอาเยอะ เล่นโลก
อันนี้คุณเล่นเทนแบบแหกตำราใช่ไหม
ทูเลนนี่
โอ้โหตรงกลางฮะสีเหงียแก่เลย
ทูเลนมันเกิน
เป็นยังไงเราอันติช่วยไปฮะหนึ่งดอก
ถ้าทูเลนทูเลน
เอ้ามึงจริงๆโดนกูอีกแล้วเนี่ย
อืม
มึงสตันอะไรกูเนี่ยลาวิวเนี่ยโอ้โห ชีวิต
เออเดี๋ยว ปาด ปาด ขอโทษ ขอโทษก็ได้
ตืดตืดลาวิวฮะเอ้ยไม่ใช่
Hey, what color is that?
เทลิเขาชื่อเทลิ
ตึงตึงตึงอันเลนไปเลย
ปาดดิปาดดีปาดดีปาดเบ้า
Leave your secrets.
นะ เราต้องฆ่ามันให้ได้แล้วแหละ
โอ้มันเดินไม่ออกอ้าวเฮ้ย ชิบหายแล้วเดินไม่ออก เป็นไรเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้คือ
แป๊บนึงต่อไปก่อน
ตอนนี้
เออ
โดนแย่งที่หนึ่งจังหวัดตอนนี้โมโห
ยังว่ายืนนิ่งเลยเมื่อกี้นี่ ไม่ทำอะไรเลย
โอ้โห โมโหครับน้องโดนแย่งที่หนึ่งเนี่ย ไอ้นี่โอ้โห ไอ้เวน
แค่ได้ตัวใหม่ลงแรงมันอาจจะยากนะแต่ว่าถ้าโรมมิ่งดีมัน
แย่งไป
ก็ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง
ฮะ
Dragon and Slayer have evolved.
อือหือ เล่นตุย โอ้
เกือบไปลม
เรือเบอร์เกือบแตก อยากทำเลย อาจพูดอีกแล้ว อะไรเนี่ย เอ้า
เยี่ยมยอดครับ
กะจะล้านซะหน่อย
พี่ก็กดตีรัวๆพี่ไม่รู้ว่ารัดยังไง รัดไม่เก่ง
ล้านซะ รู้แล้วว่าเราเอาดาร์ดีตีด่วนๆ
ดีมาก
ไปบนละ
ตึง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 
เฮ้ยลาวิวลาวิว ขอได้ปะขอได้ปะขอได้ปะ
ทำไมไปเร็วจังเลย น่าจะมาช่วยพี่แบกหน่อย คลิปเรียนมังกรบุกแล้ว โย
ราตรีนี้อีกยาวไกล
Yes, and then? What else?
พี่เทน
Ally has been defeated.
โอ้โอ้โอ้
Leave your secret. Shut down.
อยากจะเข้าไปอยู่นะ โอ้โห
โอ้โหโดนปาด เหมือนได้หมดเลยนะมาหลอดไม่ปาดแรงเกิน นี่แครี่ที่ดีต้องตีป้อม
ถูกต้องฮะ
ตีเลยตีเลยล่างได้ต่อนะพี่
โอเคครับผม
ลองไปเคลียร์คลิปล่าง ต้องทำให้เลือดมันน้อยๆให้หมดใช่ใช่
The best
เลือดครึ่งหนึ่งก็ได้พี่ไม่น้อยก็ได้
can't hide any longer!
6/10ก็ได้ผมไหลได้อยู่ ถ้ามี3 stack อะนะ ได้ไหม
ไม่กล้าตีโกลาวิว <laughs> หนีก่อน ไม่เน้นบวกฮะ
<coughs>
ตึงตุยตึงตุยตึงตุยตุยตุย
ใครได้บัฟ ทีมเราใช่ไหม
เงียบเลยว่ะ
On? Where did you leave off yesterday?
เอาไหมเราดูอยู่
Leave your secrets
โอ้
behind!
นี่แน่โดนสองทียังไงล่ะ โดนทั้งไปและกลับ อย่างมึนตัวนี้
อันนี้อันนี้ โดนนะหนู
อู้ยโดนอีกแล้วสตันมึนๆ
ถ่ายมาถ่ายมาก็ได้นะ ถ้าถ่ายมาแถวผมอะ
ถ้าถ่ายโดนอ่ะ
ว่าได้อยู่
แต่ถ้าถ่ายไม่โดนก็อีกเรื่องนึง
อืม ถ้าถ่ายโดนนะได้หมดเลย สวย
You can't
แต่เอาไม่ได้
ชิบหายแล้ว
โอ้ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว
เข้าไม่สวยอะพี่จะเป็นลมแล้วเนี่ยกลับมาก่อนไหมไม่จะเข้า
เออผมก็จะตายแล้วนะ
พี่จะตายว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เราเสียไฟเนี่ย มึงยังยิงโดนอีกเหรอ
รอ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 พี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้มันฟิกมันฟิกถอยเลย
Leave your secrets behind!
ต้องโอ้โหต้องยืนสู้แล้ว
The best intelligence agent is on it!
โดนไปฮะ ช็อตนี้
Wait for me, secrets!
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
ระวังกันด้วยนะ เอาดาวเป็นที่เรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามฮะ
โอ้โห ดาวแล้ว
เริ่มตรึงแล้วฮะตอนนี้
ลิเลียมาเลย
Come on.
มา
Where did you leave off yesterday?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You can't hide any
ถอย
longer.
สวยฮะบัตเตอร์ฟลายฮะ carry ไม่อยู่แล้วโอ้โหบัตเตอร์ฟลายสวยอีกฮะ
สองตู้ไปเลย
double kill ไปฮะ
อู้
How do I know you're in a bad mood? That's
มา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 ด่วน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  ถอยถอยถอย
Ready?
กันไว้กันไว้สวย
โอ้โหนะเทน
ได้ carry เขามาเล่นสบายเลย
Leave your
ศัตรูเรียก
ไปเคลียร์คิวอะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่โดน
โอ้โหเก๋าจัดฮะเทน ไม่ยอมใจเขาเลย
ศัตรูเลย
Light chasers are easy to get along with. Well, except for that one boring.
พี่ตีป้อมนะพี่กิม
พยายามตีอยู่แต่ว่ามันไม่ถึง
ตีป้อมได้ปะไม่ได้
มันเข้าไปถึงไง โอ้โห
เข้าไม่ถึง
skill แรงมาก
ถอย
โอ้ตายเนี่ยเกือบตาย บัตเตอร์ไฟฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ คือแบบว่าเขาจ้องจะเข้าหาผมไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้จะบวกยังไง ก็พยายามหนีพยายาม flicker แล้ว จ้องจะเล่นเราอย่างเดียวเลย
จากเกมต่อ
จ้องจะเล่นแต่ตัวใหม่อะ
ยังไงทูเลนก็มา
I can feel all the stories
มาชัวร์ไหม
hidden in this land.
ก็คิดว่าผมจะไปแล้ว ต้องมานี่ แน่มีอะไรปริศนามา
มาหลอกมาก่อนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้ว
ได้ไหมไม่ได้
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
มาเหอะ
โอ้โหกระโชดมาก
มาเหอะ
นะส่งฮอนคูไปช่วยฮะ
Ready?
ไม่ทันฮะ
ถอย
แต่ได้มาหลอดของมานะ ก็ยังดี
ได้โอเคถือว่าสวยอยู่ ผมไปนอนจูบรากมะม่วงเลย อันเลนโดนแล้ว
เอาละ ใจเย็น เฮ้ยสวย เฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอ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  เป็นไงตายอีก ว่าแล้ว เฮ้ยสวยรอด
โอเคสวย
This is a great story.
เออ
Can I
ไปดูดาวเลย
stick around a little longer?
ไปดูดาวเลยด่วนๆ
นั่นแน่ไม่มีคนตีดัก แล้วป้อมบนก็จะไม่แตกด้วย
แล้วผมเกิดแล้วไงแล้วผมเกิด เอาได้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Get along with. Leave your secrets
มามามา
behind!
คลิปเลนมังกรลุสแล้ว มันไม่มีคนเอาดาร์กเว้ยมันก็ยากเหมือนกัน
มามา เอาไหมนี่ไม่ได้
Help me! I promise not to share it with anyone else.
โอ้โหมันมาแล้ว
You can't hide
ขอ
โอเคสวย
สวย
โหดเกิน
มาพี่เทนถอยมา
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เดี๋ยวเพิ่งไม่มี
จังหวะอร่อย Dark Slayer ฮะ ทำหน้าอย่างกับโลมมิ่ง <laughs> หน้าที่ของผมคือ โลมกิ้ง
ตามมาตามมา
ไปเลยไปวักวักก่อนเลยไม่เป็นไร
Color. What kind of story will it leave your secrets behind?
โอ้ยมึงยังสตัน โอ้โหลาวิว มึงเกินปุยมุ้ย
บน
กลับได้ไหมลก
บนโอ้โห
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ถอยแล้ว
Dark Slayer ยังไม่โจมตี
I promise not to share it with anyone else.
ใจเย็นใจเย็น สวย
โอ้โหนิดเดียวฮะ โอ้โหจังหวะนี้ เข้ามาแล้วเหมือนมีหน้ารอดูผมอยู่แล้วอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้อยู่แล้วเทไม่ต้องห่วงผมมั่นใจมันโอ้โหนิดเดียวถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย
นั่น
ถอย
โอ้โห
บอกแล้วว่าถอย เฮ้ยเฮ้ย
แวนการ์ด2ตัวครับผม
แวนการ์ดตีป้อมแวนการ์ดตีป้อม
แวนการ์ด2 ตัวครับผม บรึมโอ้โห
เอ อ
สุดยอดเลยครับแวนการ์ดฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้เซตไอ้ก็คือไว้อะ เอาบัฟไปด้วย เฮ้ย ช่วยไม่ได้ดิ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ใจเย็นใจเย็นนะพี่กำลังเกิด
Who will I be
นี่ไม่โดนนะหนุ่ม เออ
Ready?
นี่มาดิ
อุ้ย
มีก่อเกิด
โหดมากโหดมาก
นี่ สับของ วิธีสับของแบบถูกต้อง
โอ้โหช็อตนี้ เป็นช็อตที่แบบว่าหิวโหย
เป็นไงทุกคน วิธีสับของ
Yes, and then?
แทงไหมแทงไหมแทงแทงอย่างนี้ หนีไปไหนหนีไปไหน
ขอคิวโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณเทน
นี่
โอ้
พี่เทน เดือดจริง
ตีป้อมตีป้อม
เอ้าชนะแล้วเหรอ
โอ้โหนะคุณจ๊อบผมเล่นตัวใหม่ให้คุณดูแล้วจ๊อบนะ ยังไง คุ้มค่าไหม10 บาทนะ คุ้มค่าไหม โธ่
นี่ไง ยอด
10 บาทนะ เนี่ย10 บาทอะเพราะชนะเพราะ10 บาท
คะแนนอันดับสอง อ้าวอันดับหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
เลย
ไม่ธรรมดา
คนเดิม
คนเดิมนะ
รู้น้องใคร
หล่อไหมคนนั้นคนเขาหล่อไหมโอ้โหคนนี้หล่ออีกแล้วครับ ดินแดนแห่งนี้พูดแค่นี้เหรอ โอ้โห ดินแดนแห่งนี้ โอเคครับผมนะก็ MVP ไปฮะ สุดยอดครับผมนะ